สวัสดีจ้า วันนี้ช่างซ่อมผ้าจะเดินยางยืดนะคะ เดินยางยืดแบบ ยางสม็อกนะคะ แต่ว่าใช้ยางเส้นใหญ่ หนึ่งกระเบียดนะคะ วิธีนะคะเราก็เลาะได้ ยางออกให้หมดนะคะ ยางเก่าแล้วส่วนด้ายที่เราจะเย็บนะคะ ก็จะเป็นด้ายทั้งข้างล่างและข้างบนนะคะ เพราะว่ามันเป็นยางเส้นใหญ่ไม่ได้เอายางใส่ในกระสวยเนาะ แต่ว่าวิธีของเรานะคะ เราก็จะไม่ได้ วัดหรือว่าคำนวณว่า เราจะใช้ยางเท่าไหร่นะคะ เราจะใช้มือนะคะ เย็บแล้วดึงไปเลยนะคะ ถามว่ามันจะเท่ากันไหม ถ้าจังหวะมือเราที่ดึงเนี่ย เท่ากันนะคะ มันก็จะเท่ากันนะคะ เนี่ยเราเอายางมาวางนะคะ วางตรงเส้นเดิมของลูกค้าไอของของตัวเก่านะคะ ของตัวเดิมที่เราเลาะออก ผ้าตัวนี้มันก็จะเป็นรู เป็นรูนิดนึง ปล่อยด้ายเบอร์สาม เอ่อเบอร์สี่ถึงเบอร์ห้านะคะ ห่างหน่อย เวลาเราจะดึงเราปักเข็มลงนะคะ ปักเข็มลงแล้วเราก็ดึงนะคะ ดึง ดึงแล้วก็ใช้ อ่า ดึงแล้วก็ เอามือ มือเนี้ยดึงยางนะคะ แล้วก็เดินจักรไปเลยนะคะ เราจะดึงข้างหน้าด้วยก็ได้นะคะ ถ้าเป็นมือใหม่แบบกลัวเข็มหักอะไรเงี้ย แล้วก็ดึง แต่จังหวะที่ดึงนะคะ เราจะต้องดึง ดึงพร้อมกันนะคะ จะไม่ดึงแบบ ดึงแล้วปล่อย ดึงแล้วปล่อย เย็บเป็นระยะระยะนะคะ ไม่ ไม่เย็บยาวปืดแบบ ถ้าเราต้องการให้หดเยอะ เราดึงเข้ามาเยอะๆนะคะ วิธีดึงยางอ่ะ มันไม่ตายตัวเนาะ มันก็เลยบอกเพื่อนๆที่แบบว่าจะตัดยางเท่านี้วัดเท่านี้ แบบเนี้ยมันไม่ได้นะคะ มันไม่ตายตัวเพราะมันเป็นยางแบบนี้ แต่ถ้าเป็นปกติน่ะ เขาก็จะ จะวัดระยะไว้นะคะ จะวัดระยะไว้ว่า เราควรใช้เท่าไหร่เนี่ย แต่พอเรา เราได้หนึ่งเส้นแล้ว ไอ้สองเส้นแล้วใช่ไหมคะเนี่ย มันก็เท่ากันนะ เนี่ย ตอนที่ยางที่เรายังไม่ได้ยืดนะคะ ยางสองเส้นเนี่ยเท่ากัน นะคะ เท่ากัน ตัวนี้เก้านิ้วนะคะ เส้นนี้ เส้นนี้ก็เก้านิ้วเหมือนกันนะคะ อาจจะเก้านิ้วนิดนึงหรือว่า เอ่อ แล้วแต่จังหวะที่เราดึงนะคะ มัน มันไม่ได้เสียหายอะไร เพราะว่ามันมีหลายเส้นนะคะ มีหลายเส้นก็ มันก็จะช่วยในการรัด กระชับเข้าไปอ่ะ มือดึงนะคะ ดึงแล้วเดินจักรนะคะ ให้เข็มอยู่กลางเส้นของยาง ถ้าเราดึงเยอะนะยางมันก็จะไม่ยืดหรอก เพราะว่ายางมันจะยืดได้แค่นี้แหละเส้นใหญ่อะ เราจะดึงให้หดมากกว่านี้มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ต้องใช้ยางเล็กกว่านี้ ยางยิ่งเล็กยิ่งดึงย่นเยอะนะคะ แต่ถ้ายางใหญ่มันจะย่นน้อย แบบนี้คิดราคา แบบนี้คิดราคา ห้าสิบหกสิบได้นะคะ ยาง ถ้าเราไปซื้อยางเป็นแผงอะ มันก็จะราคาแพงนะ แต่นี่มันเป็นยางที่ใช้ทำแมส มันเหลือก็เอามาใส่นะคะ ถามว่าใส่ได้ไหมได้ ตอนทำแมสแย่งกันเนาะ แมส เอ่อ รอบแรกโควิดรอบแรก ซื้อมาตั้งโลละหกร้อยกว่า ตอนนี้ก็มีทั่วไปแล้วไอ้แมสอ่ะ ก็เลยแค่ทำใส่เองนะคะ ถ้าเป็นงานที่เราเริ่มดึงครั้งแรกใช่ไหมคะ หมายถึงว่ายังไม่มีเส้นเดิมของลูกค้า เราก็จะจัดวางยางได้ง่ายกว่านะคะ แต่ถ้าเป็นงานที่ งานที่เราเลาะออกแบบนี้ เราก็ต้องวางให้ตรงใกล้เคียงเส้นที่เราเลาะออกนะคะ แล้วผ้าตัวนี้เป็นรูเนาะ ผ้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย พอเลาะยางออกแล้วเป็นรูมาก รูเบ้อเร่อเลย ดึงนะคะ ดึง เดิน ดึง เดินนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสปริงแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อไซส์อวบสาวอวบนะคะ ก็จะใหญ่หน่อย ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ต้องคอนะคะ เป็นตรงคอของลูกค้าเวลาลูกค้าใส่ เป็นวิธีดึงยางนะคะ ดึงยางที่เราไม่ได้ตัดยางไว้นะคะ ใช้มือดึงคำนวณเอานะคะ เพื่อนๆมือใหม่นะคะ ลอง ลองฝึกดูนะคะ ถ้ามันยังทำไม่ได้ก็ลองฝึกดู ถ้ามันทำได้แล้วก็จะง่ายนะคะ ถ้ามันยังทำไม่ได้ก็ฝึกบ่อยๆนะคะ ฝึกบ่อยๆ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสียหายนะคะ ทำวิธีทำคือทำแบบนี้ แต่เราลองฝึกดึงมือเอานะคะ ว่า ว่าเราจะทำได้เหมือนที่เขาทำคลิปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามกันนะคะ ถ้าชอบคลิปก็กดแชร์ไว้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ